แม่อยู่ศรีราชาตามเบิงเจ้า อยู่พนัสนิคมจ้าบ้าวบอย แม่แม่ป้าป้าบ่ต้องออมคอมดอกจ้า ความรู้สึกเอาตรงๆเลย หากกันสนับสนุนกันซื้อบัตรบ่แพงส่ำซื้อเลข นี่อย่าให้อรดีได้เว้า เพราะว่าเราเว้าเราเว้าแบบ เราเว้าไปเลย มันจังบ่ได้เก็บ ส่ำซื้อเลขได้เบิ่งส่ำนี้ก็มีความสุข เห็นไหมฮะ อรดีมาคอมเมนต์แม่แม่ป้าป้า แม่จ๋าป้าป้าบ่ต้องออมคอมดอกจ้า ความรู้สึกเอาตรงๆเลยจ้า หากกันก็สนับสนุนกันซื้อบัตรบ่แพงส่ำซื้อเลข ได้เบิ่งส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วจ้า มันแม่นอีหลี นี่ล่ะคันเมียข่อยได้เว้าเราเป็นคน เราเป็นคนบ่ค่อยเว้าเด้
อันนี้เป็นรีสอร์ทเด้
อาจ แม่นฮะ อาจสิบ่ได้แบบลำไล่หรือบ่ได้ มันก็คนละ คนละ คนละทรงคนละวาด คนละทรงกับผมเนาะ แต่ว่าเราเว้าอีหยังสิ มันก็เป็นตาเอา มันก็เป็นตาฟัง คือข้อดีอย่างหนึ่งคือแอนพูดแล้วคือมันจบ เพราะว่าเขาพูดไปเลย ตรงๆบ่ต้องอ้อมค้อม คือคือเราว่าล่ะ มันต้องถมสูงขึ้นอีกเด้ เพราะว่าผมบอกให้สูงกว่าถนนห้าสิบเซน
ท่านเปิดวงบ่นี่
โอ้ย มันก็สิกล้ามาเล่นติมันก็สิล่มเนาะ
กินเหนียวเด้อาจารย์ มันจีบผมปลุกเนาะ นายกเราแมคโครจอดท้ายแล้ว
อันนี้เป็นหนองสาธารณะบ่คะ
แม่นครับ เป็นหนองหมากคำเลี่ยงครับ จากไปสามวันมันจากไปนานสามปี จดหมายไม่มี คนดีน้องไม่ คืนมา เขาลือว่ามีอาเซีย เขาลือว่ามีอาเซีย คอยส่งคอยเสียการดา ไปเป็นนักร้องตามบาร์ ไปเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร เดี๋ยวนี้ตาหวาน มีวาสนา กดลิงก์ที่ปักหมุดครับ ท้าวนัด อยู่บ้านบ่
อ่าไอออยอยู่ห้องแพ็กเลย
เออบ่ผมสิแจกเบี้ยเลี้ยงคนงานที่เขาเฮ็ดงานนี่นะ
คอนวอยมา
เออเพราะเขาสิบ่ได้อยู่หลายมื้อ พวกนั้นเขาก็ได้เงินเรื่อยอยู่พวกคอย นี่ว่าหันรถอีอาดบ่
แม่นครับ
อืม
มันคือบ่มาหาเฮา ว่าหันมันเห็นเฮาบ่ มันอยู่ไสว่าหัน
เล่าอ่านเล่าแก่นเก็บชุดนักร้อง
อ๋อ
พี่ศักดิ์นะฮะ
อืม แม่มักจั่งซี้ล่ะเว้าตรงๆบ่ต้องอ้อมค้อม บางเทื่อ บางคนอาจสิฟังแล้วสิเอ๊ะ เวลาบางบางโมเมนต์หรือว่า บางช่วงที่แอนพูดแต่ว่า พอเอ๊ะแล้วถ้าเราทบทวนจริงๆเราจะเข้าใจว่าอ๋อ มันแมน
นอนหม้องล่างรอเลยพี่น้อง
บ้านพักใจเกินร้อยมีฮอดหม้องล้างล้อ
คือยังโรงงานแหมแบบรถแล่นเข้าแล่นออกแล้วเขาล้างกัน
ล้างฆ่าเชื้อโรคแม่นบ่
ล้างฆ่าเชื้อโรค ปูกระเบื้องขึ้นแล้วก็ทางนี่ก็เปลี่ยนเอิดเปิดวันนี้ ครับ
ลุงวิทย์อันเอาอันกระเป๋าอันนี้เขา บอกบอกนัด
จะบอกแล้วฮะบอกไว้
บอกนัดเข้ามาเงินไง มาออฟฟิศก็ได้
เอาไปได้พอกุญแจด้วย
เอิ้นเอิ้นนมอาดมานำแน่ก็ได้ มาซ่อมรถให้แม่บอกครับ
บอกครับจะไหวไปคนไป
อ๋อ หน้าเฮ็ดฝ้าให้ผมน้ำบ่นี่เฮ็ดฝ้าทาสีให้น้ำบ่ โอเคเฮ็ด ให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เออเพราะว่าตัวนั้นผมว่ามันนั่นผมยิงออกเลย
อืมเอาอันนี้คือบ่เฮ็ดอัน หน้าสิปูมาเลยบ่
แม่นครับ
อ๋อสิปูมาเลยเนาะ
สิปูไปมันสิไปสุดอยู่คนของไว้ไปหาตั้ง
อ๋อโอเค
มันสิประมาณหก นี่ครับ
อืม
เพราะว่าผมสิคิดพอนา
เฮาสิใส่จมูกบ่
จมูกนี่ขึ้นไปใส่
บ่ใส่ก็ได้ดอกเนาะ
ตอนมันมีอยู่ดิ
เออคิ้วบ่
บ่จมูกนี่น่าประมาณอยู่สี่เซนน่าจะได้ก็ประมาณนี้
คิ้ว อ๋อ ใส่จมูกซื้อมาให้ครบก็ได้เดี๋ยวผมบอกมันจังสิเบิ่งเรียบร้อย
พอตัวนี้ผมอยากมันนั่นมันเห็นยากผมมันยิ่งบอกเลย
อืม
ผมยิ่งบอกคือ
ครับมันก็พอดีล่ะมันจังสิบ่ได้สูงมันมันสิเอาระดับนี้เลยบ่บัดนี้
ผมตัวนี้เอาออกที่กันครับ
อ๋อ
ผมว่าจะถอดแล้วผมอยากมันมันหลอกสีกันไงตอนนี้
เออ
ผมก็เดียวออกผมมีโพสต์อันนี้ออก
ครับครับ
ผมอยากมันเขาใส่ไปซักน้ำสีดำตัวนี้จะเป็นสีแบบนี้เนี่นะ
โอ้ยขอบคุณครับ ครับ
เพื่อเลยจะเอาออกเลย
อันอันนั้นสิส่งงานไปนี่คัน
เดี๋ยวผมจะส่งเหมือนนะครับส่งบ่าย
อ๋อถ้าส่งพร้อมกันเลยบ่
งาน
ทยอยเบิกก็ได้คันหน้าบ่มีใส่
เพราะว่าลูกสาวสิเสียค่าเทอม
ได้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 ครับ
เพราะว่าเทอมสุดท้ายผมก็
ถ้าสั่นเฮ็ดเฮ็ดได้เลยนั่นซื้อสีมาท่ายพร้อม
ครับ
นี่สั่งเพิ่นกับอเนกประสงค์งานเล็กงานน้อยในบ้าน
เพราะว่า มันจะได้ล่อกาวนี่แหละมันอย่างเงี้ย
อืมครับ
เพราะว่าเขาถ้าเป็นสีนี่มันทาไปมันเป็นลอกนี่
เออมันก็สิเป็นบ่เรียบเนาะ
มันต้องใช้ แม่นครับ
อันนี้จะทำเป็นห้องประชุมแต่ก่อนเป็นห้องอัดนะฮะเป็นห้องอัดแล้วผมก็เลยรื้อออกเฮ็ดเป็นห้องประชุมแล้วก็ให้ครูฝึกเพิ่นมาพัก ทั้งในนี่
รื้อออกหมดเลยตัวนี้ตะมุน
ครับ
ตัวนี้มันก็อยู่ถอดออก
เบิ่งเบิ่งไฟเบิ่งหยังให้เก็บให้มันเรียบร้อยนี่ล่ะนะ
เอาไปมันเอาไว้ทั้ง
ครับครับผม
ตัวนี้ไว้คันนี่แล้วบอก
เอาไว้ทั้งขางที่เขา
ก็ค่อยๆพัฒนาไปวงวงผมที่เฮ็ดกันมาเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรพร้อมทุกอย่างในปีปีแรกปีเดียวนะฮะ ปีแรกอะ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆ เขาเอื้นว่า ค่อยๆโต เพราะเขาก็บ่ได้มีเงินบ่ได้มีนายทุนมาลงทุนให้ไหมครับผมหาได้ผมก็จังมาเพิ่มเติมไปทีละ นิดทีละหน่อย นี่ปูกระเบื้องหน้าห้องมองนี่ให้มันหนาอยู่กว่าเก่า ครับ ใครอ่ะ
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าปู่ก่อนจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
เก็บของหรือยังหนูหนูจะไปไหม หนูจะไปไหมไปทะเลอ่ะ
ทะเลกับปู่ไหม
อันโต๊ะเฮ็ดงานเอาเข้ามาในนี่แล้วมันบ่
นี่ค่ะ
ผู้ใดไปเนี่ยเขาเตรียมของเก็บของไป
เก็บของเรียบร้อย
นี่เป็น ที่สต็อกสินค้านะครับเปิดแอร์ไว้ตลอด เปิดแอร์ไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับเพราะว่าครับผมอันคนงานมีจะคนลูก
ตอนนี้สองคนท้วน
บอแมนยวนเฮ็ดงานน้ำหนักไหม
มีอยู่หกคนครับ
มามามาอุ้มแน่ อุ้มแน่ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย มันคือหมูตุ๋นแท้ มามาอุ้มหน่อยอึ๊บอ๋อ เอาเอายิ้มยิ้มใส่กล้องนะ ยิ้มใส่กล้องจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บปูก่อน
จุ๊บปู่กัน
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
หนูอยากลง
รู้อยากลงไม่ให้ลงไม่ให้ลงไม่ เออ มีชุดว่ายน้ำหรือยัง ที่ที่สต็อกสินค้านะครับตรงนี้ เปิดแอร์ไว้ตลอดเพื่อรักษาคุณภาพ สินค้านะครับแล้วก็แพ็ค ซีล
อันนี้ซีนไว้เตรียมส่งค่ะ
อันนี้พร้อม อันที่หน้าไล่สดขายสองสามมือหันส่งเรียบร้อยหมดแล้วบ่
ค่าส่งหมดหมื่นหกพันกว่าบาท
นี่จักออเดอร์ล่ะ
เพราะว่าซีหาร้อยกว่าค่ะ
ปาด
หมดกระทรวงเหลียวบางเที่ยงนี่ด้วยค่ะ
พีโอสต็อกของมาเพิ่มไปนี่
สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยาสีฟันคือว่าหมดแล้ว
ยาสีฟันหมดแล้ว
อันนี้อันนี้ยังขายได้บ่นี่
อันนี้เหลือขายค่ะ
อืม
เหลืออยู่พอพอถึงสองร้อยหลอดอ่ะ นี่แหละเดี๋ยวจะมีละ
ยาสีฟันแล้วก็แชมพูอันนี้แชมพูไอ้นี้ครีมอาบน้ำ แชมพูออร์แกนิก อันนี้ผมเฮ็ดผมกับพ่อให้พี่สาวให้หลานได้ได้มีงานทำครับก็เอาเข้าบริษัทหมดแล้วมีเงินเดือนแต่ก็หลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบทำแบรนด์บอสแคร์หรือปุริสายคือบอกขยายตลาดให้มันโตคือบอกไปฝากน้ำ TikTok น้ำเพจต่างๆแบบซอยขายคือถ้าไปขายแบบนั้นมันก็จะมี มันต้อง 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 เพื่อตัวแทนขาย นะฮะมันต้องมีค่า ค่า เปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องแบ่งให้ตัวแทนขายหรือเงื่อนไขต่างๆแต่ว่าอันนี้เราใช้เพจของเราโดยตรงขายตรงต่อ